สวัสดีครับ ในวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึงการจับคอร์ด ในฟอร์มของ E flat E flat อย่างเดียวเลยนะฮะ โดยที่ฟอร์ม E flat นี่นะฮะ เราจะจับแบบที่ไม่ได้ทาบนะฮะ ไม่ได้ทาบก็คือใช้นิ้วหนึ่งเนี่ยกด สายหนึ่งเส้น แล้วเราก็จะจับคอร์ด E flat major E flat minor E flat seven E flat major seven E flat minor seven โดยใช้ฟอร์มเดียวกันนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ ก็ประเดี๋ยวผมก็จะ อธิบายบนไดอะแกรมกับจับให้ดูนะฮะว่าการจับคอร์ดในรูปแบบนี้เนี่ยจับยังไง คราวนี้ข้อดีข้อเสียของการจับคอร์ดแบบนี้เนี่ยคืออะไร การจับคอร์ดแบบนี้เนี่ยฮะข้อดีก็คือว่ามันใช้หนึ่งนิ้วในการกด สายหนึ่งเส้นเท่านั้นนะฮะ แล้วก็มันก็เลยทำให้เราเนี่ย ไม่ค่อยเจ็บนิ้วนะฮะ แต่ข้อที่มันเป็นจุดด้อยนะฮะก็คือมันเป็น คอร์ดที่จะต้องกางนิ้วมากนะ ก็คือแหกนิ้วให้กว้างนะฮะ ต้องกางนิ้วมาก เพราะฉะนั้นบางคนนะฮะที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับการที่กางนิ้วมากๆนะฮะ ก็อาจจะต้องซ้อมมากหน่อย แต่ว่าผมรับประกันได้เลยนะฮะว่า ซ้อมเพียงไม่นานก็จะ สามารถจับคอร์ดในฟอร์มนี้ได้อย่างคล่องแคล่วนะ แล้วก็จะใช้การจับคอร์ดในฟอร์มนี้เนี่ยฮะกับคอร์ดต่างๆเนี่ยได้มากมายเลยนะฮะ แล้วที่สำคัญนะฮะการจับคอร์ดในฟอร์มนี้เนี่ยมันเป็นการจับคอร์ดใน สายเนี่ย สายหนึ่งสายสองสายสามสายสี่ก็คือสี่เส้นล่างนะเราสามารถจะตีคอร์ดไปตีคอร์ดมาได้ฮะก็คือ strum ได้ strumming ได้นะฮะ ก่อนอื่นผมก็จะมาพูดถึงคอร์ด E flat นะฮะว่ามันจะเจอใน สเกลอะไรบ้างนะฮะส่วนมากก็จะเจอกันใน เอ่อ E flat major scale นะฮะหรือ key E flat เนี่ยนะฮะก็คือที่ key signature เนี่ยมันมี flat อยู่สามตัวนะฮะบังคับ flat อยู่สามตัวนะฮะก็คือเป็นคอร์ด root ของมันเลยคอร์ดที่หนึ่งนะฮะ อีกคีย์หนึ่งที่จะเจอคอร์ด B flat ก็คือในสเกล นะฮะ B flat major นะฮะหรือหรือคีย์ B flat นั่นเองนะฮะซึ่งจะมี flat อยู่สองตัวนะโดยคอร์ด E flat นี้จะปรากฏเป็นคอร์ดที่สี่นะฮะส่วนเป็นคอร์ดที่สี่ในคีย์ B flat นะฮะอีกอันหนึ่งที่จะเจอก็คือ ในคีย์ A flat major นะฮะซึ่งมันจะมี flat ทั้งหมดอยู่สี่ตัวนะฮะโดยคอร์ด E flat เนี่ยจะปรากฏเป็นคอร์ดที่ห้านะฮะในคีย์นี้นะฮะเพราะฉะนั้นการจับคอร์ด E flat เนี่ยเราจะส่วนมากจะเจออยู่ในสามคีย์ก็คือคีย์ E flat คีย์ B flat แล้วก็คีย์ A flat นะสามคีย์นี้จะเจอคอร์ด E flat เยอะ ซึ่งสำหรับมือใหม่ๆนะฮะเวลาเจอคอร์ด E flat ปั๊บก็จะเลี่ยงทันทีเลยเปลี่ยนคีย์มันทั้งเพลงเลยนะฮะสมัยก่อนผมทำซ้อมเพลงนะฮะมันเป็นหนังสือเพลงนะไม่มีคอมพิวเตอร์อย่างสมัยนี้นะฮะ ทุกอย่างมันก็อยู่บนหน้ากระดาษเราก็ต้องเอาปากกามาด้ามหนึ่งนะฮะแล้วก็มาขีดมาขีดค่าไอ้คอร์ดที่มันทั้งทั้งเพลงเลยนะฮะมานั่งคำนวณว่าคอร์ด E flat เนี่ยถ้าเกิดเป็น บวกขึ้นไปสักหนึ่งนะเป็นคีย์ E เนี่ยจะเล่นคอร์ดที่มันง่ายขึ้นนิดหน่อยนะเล่นยังไงนะหรือว่าคอร์ด E flat เนี่ยถ้าเกิดถอยหลังมานะฮะติดลบไปสักหนึ่งนะก็เป็นคีย์ D ซึ่งจับง่ายมากๆเลยนะคีย์ D ในการจับคอร์ดกีตาร์ทั้งคีย์เลย มันค่อนข้างที่จะง่ายมากนะเพราะฉะนั้นส่วนมากเวลาเจอคอร์ด E flat นะฮะที่อยู่ในคีย์ E flat ผมก็จะเปลี่ยนคีย์เป็นคีย์ D ไปเลยนะฮะลดลงมาสักหนึ่งนะฮะ ลบหนึ่งมาก็มันไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยนี้นะเพราะสมัยนี้เนี่ยมันเป็นคอมพิวเตอร์นะกดพลึกเดียวมันก็เปลี่ยนหมดเลยแต่ว่าถ้าเกิดจะเล่นกีตาร์ให้เก่งนะฮะก็ต้องเล่นในคีย์มาตรฐานนะฮะมันจะยากแค่ไหนเราก็ต้องจับมันให้ได้นะฮะโอเคก็ประเดี๋ยวก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ โอเคเราก็มาเริ่มกันในไดอะแกรมเลยนะครับซึ่งผมก็เปิดไดอะแกรมที่เป็นการจับคอร์ดกีตาร์ขึ้นมานะข้างบนนี่คือสายหนึ่งนะฮะ สายบนสายบนสุดเนี่ยก็คือสายที่เล็กที่สุดนะสายหนึ่งนะครับก็เวลาเราจับคอร์ด E flat นะฮะแน่นอนว่าเราจะต้องเริ่มต้นด้วยเบสตัว E flat แน่นอนตรงนี้นะครับ ก็การจับคอร์ด E flat นะฮะมันก็คือฟอร์ม D major นั่นเองนะแต่ว่ากระเถิบมาช่องหนึ่งนะฮะ ก็เราจะใช้ตัวนี้เนี่ยนะฮะเป็นเรียกว่าตัวมาตรฐานเลยนะฮะการจับคอร์ดนี้ซึ่งลองสังเกตนิ้วชี้ผมนะฮะนิ้วชี้มันก็จะต้อง จับอยู่ในช่องที่หนึ่งนะฮะส่วนนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยมันก็จะต้องมาจับอยู่ในช่องที่สามแล้วก็ช่องที่สี่ ก็คือนิ้วมันจะต้องกลางๆนิดหน่อยนะถ้าเกิดใครใครเล่นกีตาร์คลาสสิกมาเนี่ยก็อาจจะไม่มีปัญหานะเพราะว่าแต่ละเพลงมันก็กลางอยู่แล้วนะฮะ ก็นี่เป็นการจับคอร์ดที่มีตัวโน้ตเนี่ยฮะสมบูรณ์นะฮะส่วนโน้ตสมบูรณ์ก็คือตัว root หรือตัวรากนะฮะแล้วก็ตัว major third แล้วก็ตัว perfect fifth สมบูรณ์นะครบถ้วนสมบูรณ์นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะว่ากันด้วย คอร์ด Major Minor เซเว่น Major เซเว่น แล้วก็ Minor เซเว่น นะครับโอเค ต่อไปนะครับถ้าเกิดเรา ต้องการจับคอร์ดนี้ ลงมาตัวหนึ่งมันก็จะกลายเป็นคอร์ด E flat major เซเว่น นะฮะซึ่งคอร์ด E flat major เซเว่น นะฮะก็ตามทฤษฎีนะฮะก็เพิ่มโน้ตตัวที่เจ็ดเข้าไปนะฮะตัว major เซเว่น เนี่ยเข้าไปนะครับก็มีตัวโน้ตหนึ่ง สาม ห้าแล้วก็ตัวที่เจ็ดนะฮะก็เป็น E flat major เซเว่น นะครับก็ลักษณะการจับนี่ฮะ นิ้วเอ่อสอง สาม สี่เนี่ยผมยกขึ้นมาใหม่หมดเลยเปลี่ยนรูปแบบการจับใหม่หมดเลยนะฮะนิ้วสอง สาม สี่ก็จะจับเรียงกันมาอย่างนี้นะครับก็จะได้เสียงนี้ E flat major เซเว่น คราวนี้พอเป็น E flat เซเว่น เฉยๆเนี่ยฮะ อันนี้เวลาเราเขียนเนี่ยเราเขียนว่า E แล้วก็ flat แล้วก็เจ็ดนะฮะ E flat เซเว่น ไอตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วชื่อเต็มๆมันก็คือ E flat dominant เซเว่น นะฮะก็เหมือน จี เซเว่น น่ะเวลาเราพูด จี เซเว่น เนี่ยคือชื่อเต็มๆมันคือ G dominant เซเว่น แต่ว่า คนเขาไม่พูดกันนะครับเวลาพูดเขาพูด จี เซเว่น อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะเขาก็พูด E flat เซเว่น เฉยๆเลยอย่างนี้นะฮะ ก็คือสังเกตตัวนี้มันก็คล้ายๆการจับคอร์ด ดี เซเว่น นั่นแหละอย่างเดียวกันนะแต่เพียงแต่มันกระเถิบมาช่องหนึ่งนะเพราะฉะนั้น ตัวนี้มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะอันนี้เวลาผมเปลี่ยนสามนิ้วนี้นะฮะนิ้วสอง สาม สี่ผมก็จะยกขึ้นมาใหม่หมดเลยนะฮะยกขึ้นมาใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็เรียงใหม่นะครับโอเคต่อไปนะครับก็จะเป็นการจับคอร์ด E flat minor นะฮะ E flat minor เนี่ยก็คล้ายๆ D minor นะฮะแต่ว่ามันเถิบมาช่องหนึ่งนะครับ E flat minor ก็จะเป็นอย่างนี้แน่นอนว่าผมก็ยกนิ้วเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะฮะแล้วก็ ท้ายที่สุดนะครับ ก็จะเป็นการจับคอร์ด E flat minor เซเว่นนะ E flat minor เซเว่น ก็คือมีตัวหนึ่งนะฮะ ตัว minor third นะฮะแทนที่เป็น major third เป็น minor third แทนนะฮะแล้วก็ตัว perfect fifth แล้วก็ตัว เซเว่น นะฮะ จะเห็นว่าคอร์ดที่เป็น major เซเว่น กับ minor เซเว่น เนี่ย มันจะต้องมีโน้ตสี่ตัวนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมกดให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้คือ E flat major เซเว่น นะมีโน้ตสี่ตัวนะฮะ อันนี้ E flat minor เซเว่น นะก็มีโน้ตสี่ตัวเช่นเดียวกันนะแต่พวกที่เป็น E flat เฉยๆนะฮะ เห็นไหมตัวโน้ตตัวนี้ ตัว root เนี่ยมันซ้ำกันเห็นไหมฮะก็คือมีโน้ตแค่สามตัวหรือ E flat minor นะฮะ E flat minor นะ ก็มีโน้ตแค่สามตัวนะ ส่วน E flat เซเว่น นะฮะก็จะมีโน้ตสี่ตัวเช่นเดียวกันนะอันนี้เป็น E flat dominant เซเว่น นะครับโอเคเมื่อเราสามารถจับคอร์ดในฟอร์ม E flat เนี่ยได้อย่างคล่องแคล่วแล้วนะเราก็สามารถกระเถิบขึ้นกระเถิบลงกระเถิบขึ้นกระเถิบลงได้ตามใจชอบเลยแน่นอนว่าการกระเถิบขึ้นกระเถิบลงเนี่ยแน่นอนว่าเราจะต้องจำตัวโน้ตใน เส้นที่สี่ให้ได้ด้วยนะฮะอย่างน้อยก็สักมาถึงแถวๆนี้นะฮะต้องจำให้ได้ด้วยโดยไอตัวโน้ตอันนี้เนี่ยมาเริ่มตั้งแต่ตัว ไม่จับอะไรเลยคือ D นะฮะ แล้วก็ E flat นะฮะถัดจาก E flat ก็เป็น E นะฮะแล้วก็ E กับ F นี่ติดกัน นะฮะ แล้วก็ G ก็คือตัวนี้ ต่อไปนะครับเราก็จะจับคอร์ด F ในฟอร์มของ E flat บ้างนะฮะจาก E flat ตรงนี้นะฮะเราก็ย้ายมาที่ตรงนี้แค่นั้นเองนะฮะแล้วก็ไอ้สามนิ้วนี้เราก็ย้ายตามมาก็เป็นคอร์ด F แล้วนะฮะ F คอร์ด F ทำไมเราถึงจะมาจับอย่างนี้จริงๆเล่นกีตาร์มาเป็นสิบปีนะฮะยี่สิบปีแทบจะไม่เคยจับอย่างนี้เลยนะฮะแต่ว่ามันจะมีประโยชน์ก็คือมันจะทำให้เราจับคอร์ดที่เป็น เอฟ เซเว่น เนี่ยง่ายขึ้นพวกคอร์ด เอฟ เซเว่น นะฮะ แล้วก็พวกคอร์ด F major เซเว่น แล้วก็ F minor เซเว่น นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเราจับรูปแบบธรรมดาเนี่ย F พวก F minor เซเว่น หรือ F major เซเว่น บางทีมันอาจจะคิดไม่ออก โอเค F major เซเว่น อาจจะจับง่ายนะฮะ ส่วน F minor เซเว่น บางทีมันคิดไม่ออกนะ มันจับยังไงนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราจับรูปแบบนี้เป็นนะฮะ ก็เรียกว่าได้หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ถ้าเกิดเราฝึกกีตาร์ไปจนถึงระดับหนึ่งแล้วไม่รู้จะเรียนอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะ ก็ควรจะมาจับฟอร์มนี้ให้มันคล่องแคล่วนะครับ โอเค ผมจะเริ่มอธิบายแล้วนะฮะ ก็คอร์ด F นี่นะฮะ ก็เริ่มต้นด้วยคอร์ด F ธรรมดา จากนั้นเอานิ้วลงมาอันหนึ่งก็เป็น F major เซเว่น นะครับ เอานิ้วนี้ลงมาอีกทีนึง เปลี่ยนรูปแบบการจับนะฮะ อย่าลืมดูนิ้วผมด้วยฮะที่บนภาพประกอบนะครับ ก็จะเป็น เอฟ เซเว่น ซึ่งคอร์ด เอฟ เซเว่น นี่มีประโยชน์นะ เพราะบางทีจับธรรมดาเนี่ยโหยจับก็ยากเหมือนกันนะ ยากเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปกันว่าคอร์ด เอฟ เซเว่น เนี่ยมันจับยังไงได้บ้างนะ มีหลายรูปแบบในการจับนะครับ โอเค ต่อมานะฮะ F minor อ่า F minor จริงๆ F minor นี่เราก็จับคอร์ดทาบได้นะฮะ จับคอร์ดทาบเนี่ยฮะในช่องที่หนึ่งก็ได้นะฮะ แต่ว่าอันนั้นบางทีทาบมากๆมันก็เมื่อยมือเหมือนกันนะฮะ จับอย่างนี้เนี่ยผมว่าง่ายกว่านะครับ ต่อมานะครับก็เป็น F minor เซเว่น นะฮะ ก็คืออย่างนี้ อันนี้ก็เป็นคอร์ด F minor เซเว่น นะครับ อันนี้ F เซเว่น นะครับ แล้วก็ F major เซเว่น ก็คืออย่างนี้นะฮะ สามตัว ฟังเสียงนะฮะ F major เซเว่น F minor เซเว่น F dominant เซเว่น นะครับ โอเค อ่า ทบทวนอีกนิดนึงนะฮะ อ่า ลองจับดูอีกสักคอร์ดนึงแล้วกันฮะ เอาเป็น G แล้วกันนะครับ จาก G เนี่ย F กับ G นี่ห่างกันทั้งหมดสองช่องนะฮะ ก็คือหนึ่งเสียงนะฮะ G แล้วก็อย่างนี้ ง่ายมาก อ่า G นะครับ อ่า ผมจะเอาเป็น G G minor G เซเว่น แล้วก็ค่อย major เซเว่น กับ minor เซเว่น นะฮะ โอเค เริ่มที่ G นะครับ G G minor G เซเว่น G major เซเว่น ท้ายที่สุด G minor เซเว่น ก็คือครบทุกแบบแล้วนะฮะ ครบทุกแบบ เพราะฉะนั้นเวลาเราจับคอร์ดนี้นะฮะ เราก็สามารถจับได้ครบทุกแบบเลยนะฮะ จะลอง A อีกก็ได้นะ A เราก็เลื่อนมา อ่า A นะฮะ A minor A seven A major seven A minor seven ฮะก็ลองไปซ้อมดูนะครับ ก็เป็นการจับคอร์ดที่ไม่ต้องทาบนะฮะ ใช้นิ้วหนึ่งคอร์ดหนึ่ง การจับคอร์ดในรูปแบบนี้เวลายิ่งเลื่อนเข้ามาใกล้ๆคอกีตาร์เนี่ย ถ้าเป็นอย่างอื่นมันจะยิ่งเลื่อนเข้ามาใกล้ตรงนี้เนี่ยยิ่งยาก แต่ว่า ฟอร์มนี้นะฮะ ฟอร์ม E flat เนี่ยยิ่งเลื่อนเข้ามาใกล้คอนี่มันยิ่งจับง่ายนะ เพราะช่องมันเล็กลงนะฮะ มันจะไม่ต้องกางนิ้วมากนะครับ โอเค ก็พบกับผมใหม่นะฮะ ในตอนหน้านะครับสำหรับการ เล่นกีตาร์นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ